สวัสดีครับผมตีใหญ่ใน P1 นะครับวันนี้ผมอยู่กับจอ Android ตรงรุ่น MICHIGA นะครับซึ่งเป็นของ ตรงรุ่น TOYOTA VIOS YARIS ตัวปี 2013 นะครับผม ก็ตัวจอนะครับก็จะมีลักษณะ 9 นิ้วนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ ชุดหน้ากากของมันเลยนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับก็ จะมีลักษณะเป็นจอ 9 นิ้วนะครับเป็นสเปค RAM 2 ROM 32 นะครับเป็น Android เวอร์ชัน9 นะครับก็ด้านหน้าก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ด้านหลังก็จะมีกิ๊บล็อกเข้ามานะครับสามารถเอาไปติดกับ ของเดิมในรถได้เลยนะครับผมเนี่ยครับ จะมีลักษณะนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ในกล่องนะครับที่แถมมานะครับก็จะมี ชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับซึ่งไม่ต้องตัดต่อสายใดๆนะครับให้มา1ชุดนะครับผมแล้วก็มีตัวชุด AV in AV out นะครับสามารถต่อไปใช้งานโดยเสียบจากด้านหลังเครื่องนะครับแล้วก็จะแถม USB ให้มา2พอร์ตนะครับผมแล้วก็จะมีเสา Wi-Fi นะครับแล้วก็ปลั๊กกล้องมองหลังนะครับซึ่งมาในชุดเดียวกันนะครับผม แล้วก็จะมีตัว GPS นะครับ ใช้ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ได้นะครับผมแล้วก็จะมีคู่มือมาให้1ชุดนะครับก็จะเป็นคู่มือลักษณะ อย่างนี้นะครับผม แล้วก็ Android ตัวนี้นะครับสามารถต่อกล้องบันทึกหน้าที่เป็นระบบ Android ได้นะครับก็จะสามารถใช้กล้องตัวนี้นะครับเป็นของ MICHIGA MG 009นะครับต่อเข้าไปใช้งานได้นะครับส่วนวิธีการต่อนะครับสามารถดูได้จากลิงก์ที่ผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเรานะฮะจะไปดูเมนูหน้าตาข้างในของมันนะครับว่า เป็นลักษณะแบบไหนนะครับผม ก็ จะขึ้นมาเป็นหน้าวิทยุเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวเรากดไปดู option กันนะครับผม ก็หน้าตาถ้าเปิดขึ้นมานะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมี option มี ลูกเล่นต่างๆนะครับผม ซึ่งในตัวนี้นะครับมันก็จะ มีแอปมาให้อยู่แล้วนะครับซึ่งก็เป็นตัว Youtube นะครับผมแล้วก็ Google Map นะครับ หรือว่าถ้าอยากจะได้แอปเพิ่มก็สามารถไปโหลดได้ที่ Play Store นะครับ ส่วนสเปคของตัวนี้นะครับผม ก็เป็น Android เวอร์ชัน 9.1 นะครับเป็น4 Core ROM 32 นะครับแล้วก็ RAM 2 นะครับ ตัว Android นะครับก็มี บลูทูธด้วยนะครับผม ซึ่งสามารถ โทรศัพท์หรือว่าฟังเพลงผ่านบลูทูธก็ได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับสามารถ ใช้งาน2จอพร้อมกันได้นะครับ ก็แตะปุ่มข้างบนนี้ค้างนะครับ มันก็จะแบ่งจอมาให้ คนละครึ่งนะครับผม ซึ่งเราสามารถ ฟัง YouTube นะครับ แล้วก็ ดูแผนที่ไป ด้วยกันได้นะครับผม ครับสำหรับตัวสินค้านะครับที่ได้รับชมไปนะครับ ถ้า สนใจนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์พีวันเชียงใหม่นะครับ 0845260003 นะครับ แล้วก็ add ไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ ที่ ID Line 0845260003 นะครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับได้ที่ carpromarket.com นะครับสำหรับวันนี้ผม ตีใหญ่นะครับ ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ